ผมนายชนกวีชันฉลาดรหัสนักศึกษา หก สอง สี่ หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์ แปด ครับ หมู่เรียน หกสองทับสองหก วันนี้ผมจะมาส่งงานชิ้นสุดท้ายครับ เป็นงานแต่งเพลงในคีย์ Major และ minor โดยการใช้ four part ครับ โดยองค์ประกอบหลักจะมี Secondary Dominant Aux six N หก ครับ และ Non Chord Tone ส่งอาจารย์อนบเรืองมณีครับ หรืออาจารย์ไผ่ของเรานั่นเองครับ จะเป็นอย่างไรครับ ไปตามรับชมรับฟังได้เลยครับ ครับ และนี่จะเป็นโจทย์หัวข้อใหญ่นะครับ ในการสร้างผลงานเพลงชิ้นนี้ คือหนึ่งเลยคือการย้ายคีย์โดยใช้ เอ็น หก ย้ายไปคีย์ A minor และใช้ Secondary Dominant ย้ายไปคีย์ D Major และย้ายต่อไปคีย์ G Major หรือคีย์ E minor ของผมนะครับ จึงจะย้ายกลับมาจบที่คีย์เดิม โดยการย้ายคีย์แบบนี้ผมสร้างเพลงไว้ในเพลง Major เพลงแรกนะครับ จะเป็นอย่างไรไปตามรับชมต่อได้เลยครับ ครับ สวัสดีครับ เริ่มกับตัวแรกเลยนะครับ Secondary Dominant ก็คือคอร์ด ห้า เซเว่น ของอะไร อยู่ในห้องที่สามครับ อันนี้จะเป็นคอร์ด ห้า เซเว่น ของสามครับ ในคีย์ B Major ชนิดที่สองกันเลยนะครับ อันนี้จะเป็นคอร์ด เจ็ด full dim นะครับ ผมใส่อยู่ในห้องที่หกครับ ครับ ชนิดที่สามนะครับของ Secondary Dominant นะครับ คือ เจ็ด เซเว่น Half Dim อยู่ห้องที่สี่สิบครับ ครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในช่วงของ Aux Six นะครับ Aux Six ชนิดแรกมีชื่อว่า Italy Six ครับ โดยการสร้างนั้นเราจะนำคอร์ดที่สี่ของคีย์นั้นมานำมาเพิ่มตัวที่หนึ่งลดตัวที่สามลงครับ จากนั้นผมจะเลือกใส่เป็นคอร์ดที่หนึ่งและคอร์ดที่สี่ตามด้วย Aux Six และตามด้วยคอร์ดที่ห้าครับ ดังตัวอย่างที่ผมนำมาให้ชมนะครับ ผมใส่อยู่ในห้องที่ห้าครับ ในคีย์เพลง Major ครับ ครับ อันนี้จะเป็น Aux Six ชนิดที่สองนะครับ ชื่อว่า French Six อยู่ห้องที่สองครับ Aux Six ชนิดที่สามครับ ชนิดสุดท้ายครับ จะมีชื่อเรียกว่า German Six อยู่ห้องที่เจ็ดครับ โดยโครงสร้างของมันตัวที่เจ็ดของเขาจะลดลงครึ่งเซมิโทนครับ และตัวปกติเหมือนกันกับชนิดที่หนึ่งและสองครับผม โดยการใส่ผมก็จะเลือกใส่เป็นคอร์ดที่หนึ่งและสี่และตามด้วย Aux Six และคอร์ดที่ห้าตามด้วยคอร์ดหนึ่งครับ ครับ และคอร์ดนี้ก็คือคอร์ด เอ็น ซิก ของเรานั่นเองครับ โดยการสร้างคอร์ด เอ็น ซิก นั้นเราจะนำตัวโน้ตตัวที่สองหรือคอร์ดที่สองของคีย์นั้นๆนำมาสร้าง โดยการนำคอร์ดที่สองมา ลด ตัวที่หนึ่ง หนึ่งเซมิโทนและลดตัวที่ห้าลงอีกหนึ่งเซมิโทนและนำมาพลิกกลับเป็นหก สาม และเราจะได้คอร์ด เอ็น ซิก อย่างที่เราใส่อย่างที่ผมใส่อยู่ในคอร์ดที่ยี่สิบสามครับ ครับ สิ่งสำคัญที่ผมเกือบลืมไปครับ non chord tone ครับ ทั้งสิบชนิดครับผม พี ที เอ็น ที เอ พี ที เอ เอ็น ที ซัต ซี ที อี ที เอ พี พี เอ เอ็น ที และก็ Red ไปรับชมผลงานเพลงของผมได้กันเลยครับ